สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้มาเที่ยวตลาดบ้านเดื่อ ตลาดของสด
ได้เอาที่ดอกนี้งามแล้ว
โห นี่เห็ด เห็ดเพิง
แล้วมึงเฮ็ดเฮ็ดหยัง
เห็ดเพิง โลเท่าไหร่วะครับ
ลูกสองร้อยจ้ะ
อ๋อ โลละสองร้อยเดี๋ยวเดี๋ยว
งามงาม
อืม
ดอกจังสีแกง
ว้า
ดอกจั่งใด
แซ่บแซ่บ
วมึงเนี่ย
ต้องดอกแน่นๆเนาะ
แม่นนี่นี่จานเสร็จละ
อืม
เอา แม่ค้าเลือกซอยเนี่ย
อืม
งามงามเลยไม่ใช่งามงามเลยเห็ด
เออเนี่ย
เออต้องดอกแน่นๆนี่มันสิแกงแซ่บ อุ้ยเสียงอะไร
อันอันสังกะสีมันนี่ ดอกนี้งามงาม
ไหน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 ป๊าดเนี่ย
สวยๆเลย
โอ้ย เอ๊ะจะถือถือไผ่ ไหนไหนไหนดิ
อันนี้ก็
อันนี้ดูดีดูดีดูดี
ใบใหญ่
อันไหน ว้าว <laughs> ถือนิ่งๆถือนิ่งๆอืม อืม
นั่นให้เลย
สุดยอดสุดยอด
<laughs> สองร้อยกว่าร้อยบัดนี้สิได้สแกนอย่างเดียวเดะบัดนี้เราลืมกดเงินมา
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่าตัวเนาะ
มานๆพู้น
โอ้ยอ่อนซ่อนเนาะอ่อนซ่อนนะครับเนาะ
จานละห้าสิบบาท
แต่อย่าไปแตะ อย่าไปจับลูกไม่เอา
จับคุณยายนะคะ
ครับครับ อืม
พ่อ